ไอ้น้องทิพย์ มากับน้องทิพย์เขินกล้องเฮ้ยจัดฟันใหม่
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าไม่ไม่แปลกนะเหมือนเหมือนมันเหมือนเดิมไง
เออวัน
หุย
วันแรกเอง
วันแรกเองเหรอ เฮ้ยตีหรอวันแรกเหรอเนี่ย
เมื่อวาน
อ๋อโอเคตอนนี้เรามาพามาเดินเล่นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้
กงใต้นะคะก็จะเหมือน ถนนคนเดินไหม
หรือเปล่า
เหมือนถนนคนเดินอะแบบเรามาหาของกินกินนะทุกคน ว่าจะมีอะไรบ้างเนาะนี่ น่าเดินมากตั้งแต่มาท่าขี้เหล็กนี้ไม่เคยเดินตรงนี้เลย ไปตามไปดูไปกินของกินกัน นำทางเลยนำทางเลย อ่ะเอาอะไรก่อนไหม
กินอะไรดี
กินอะไรลี เอาแบบเหมือนกับข้าวอะไรไหม ละไม้ อืม นางเอกของเราจะพาเที่ยว น้องที่เป็นนางเอกนะ เฮ้ยติ๊บ ยังจักเคยมาอย่างทีนี้
เค
เหรอ อะไร
เคย แล้วแต่
ฮะ
ไม่ทานอะไรก่อน
เฮ้ยต้องต้องแนะนำไหมมึงอะต้องแนะนำแบบว่าเออ
แนะนำแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แบบว่า เนาะ เฮ้ยอยากกินอันเนี้ยอยากกินอันนี้
ภาษาเดีย
คือสัตว์ดี นี่ เอาเอาตรงนี้นี่พีเพลง เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาดูก็ได้ <laughs> ผ่านมาแล้วคนบอกอะ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ เอาเอาเขานี่ ไข่จะหือปี
แต่ผู้สั่งอาบะดมิเลย
แต่พูดสิงะ
เอา
อ่ะ เอา
ต้องบูလေးဆယ်ပေးတယ်တမ อันก็ได้
เอาอันงี้วะ
ဟုတ်ကဲ့
แต่ เออเอาหนึ่งอันเองน้องที่ไม่กิน <laughs> หอมหอม
แล้วข้างเดา要上面โอเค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 
มึงฮะออกไปหย่อยมามา
เนี่ย
ฮะ น้องทิพย์เลี้ยง
ကိုတေလေးနဲ့တစ်ဆယ်ယူလိုက်တမီးငါကမကုန် ကုန်
มากองบัว กินได้หมดเอ้ยไม่เอาไม่เอากินทอนแล้วค่ะ เออคอนเซ็ปต์มาทุกก็มี เดินเดินเที่ยวก่อน อืม อ้าวเดินเดินกินอะไรดี มาล่านะคะ อ๋อมันจะตึก จะถึง เฮ้ย จะถึงที่เราแยกมาเมื่อกี้แล้วใช่ไหม โอ้
มะม่วงอ่ะ
มะม่วงนี่มะม่วง
อันนี้อะมะ
หมูซุกไง เขาปั่นหรือเปล่ามึง
เออ
เอาอันนี้เขาขาย อันนี้
อันนี้ขายเป็นหวยวะ
ขายเป็นห่วยวะวะ โลวะ เอาโลกะ
มัน
อ่ะ
เป็นอันเจียมเหรอจ๊ะ
หวานนะ อ่า อันนี้หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลคือ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
เรียกยังไงวะเนี่ย
อุ้ยก็ดูดูไป
สองหวยอ่ะ
นี่ซื้อมะม่วงกันนะคะ เดี๋ยวพาดูอีกนะมันคือมีอะไรแบบว่าน่ากินไปหมดเลย อุ้ยน่าจะเกินแล้วมั้ง
จังได้
เกินนะโย นี่ นี่สีผม ผ่านตรงน้ำอ้อยพอดีเลย
เฮ้ยน้ำมันกินได้อยู่นะ
กินนี่ เอาไหม
น้ำมัน
อ๋อ เนี่ยเรามาซื้อน้ำอ้อยกินนะ โอเค เขาขายยังไงอะแก้วเขาหรือพูดเนี่ย น้ำอ้อยปั่น คือน้องทิพย์อาจจะขนลุกมากเลยถ้ากินแบบว่าอ้อยนะ
กินแต่เนี้ย
อ่ะ เออไม่กิน
แต่แค่ เย่แค่ชอบแค่นี้
เฮ้ย กินอ้อยได้เฮ้ยกินอ้อยไม่ได้แต่กินน้ำอ้อยได้นะคะคืองงมากถ้ากินกินอ้อยกัดอ้อยอ่ะคือวันก่อนเราเคยถ่ายให้ดูแล้วแบบขนลุกอะน้องทิพย์แปลกมาก คือ เธอนี่เป็นคนที่แปลกมากๆมากินน้ำอ้อยเชิญมากินน้ำอ้อยนะคะ
อะไร
อ้อยปั่น
เรา
ปั่นสดๆเลยนี่
ย้ายอะไร
นี่ถนนคนเดินนะ
ลองแก้ว
แก้วเหลือ
สาวอ่ะ
สาวบาทยี่สิบบาท อะไรแบบว่าห้าบาทไม่เคยมีเนาะ <laughs> มีแต่ยี่สิบบาทห้าสิบบาท มีอะไรอีกแนะนำอีกไปทางนู้นเหรอ ทางทางทางนู้นน่าจะมีเยอะ เฮ้ยตุ๊กปกตินี่เป็นตลาดไม่ใช่
ก็มาขายแบบนี้แหละ
เหรอ
เออในเนี้ย
เออ เยอะมากเลย เขาจะเรียกว่าหมูจุ่มหรือเปล่า คือแบบว่าเขาเป็นเขาต้มไว้อยู่แล้วเนาะ ต้มไว้อยู่แล้ว แล้วก็ พอแบบว่าเราจะกินแบบนี้เขาก็ลดเอ่อแบบว่าเติมน้ำอุ่นอะ เอ้ยเขาเรียกว่าลวกอะอ่ะลวกแล้วก็ให้เราอีกทีนะ มันจะอุ่นๆนะ อ่ะมาลองชิมดู แต่หน้าตามันจะแบบว่าใสๆ เหมือนเนื้อต้มแหละ รสชาติมันจะเป็นเนื้อต้มหรือว่ายังไงจะอร่อยหรือเปล่า ลองชิมดูนะ นี่มีน้ำชุบเลย มันสุก น้ำจิ้มแบบเหมือนน้ำมะเขือเทศเลยอะ
อร่อยไหม
อืม อร่อย เหมือนเช่นแบบ แบบทางพม่า มันจะมีอาหารพม่าเนื้อที่แบบว่า เขาเขาเรียกว่าถ้าถ้าน้องอ่ะจะเรียกว่าอาหารพม่าแบบนี้นะ แต่ว่ารสชาติมันเหมือนเนื้อแบบนั้นมากเลย กินกับน้ำซุป ลวก เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแหละ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส เหมือนมาก อร่อยนะชิมดู
กินไม่ได้
ฮะ กินไร จัดฟันมาวันแรก เอา แล้วใครจะกินเนี่ย
<laughs> ก็จันไม่อะหน่อย
อ๋อเขาจะเอามาแบบนี้ใครมาใกล้นิดนึง คือเขาจะแบบว่า เอามาให้เราแบบเยอะๆแบบนี้เลยนะ ถ้าเรากินแบบว่า มีกี่ไม้เราก็เก็บไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจ่ายเงินเขาแบบเนี้ย อ้าว ถ้าสมมุติว่าเป็นคน บางคนอ่ะ แบบโกงแบบนี้ก็นั่นเลยสิเนาะ แบบว่าขาดทุนสิ
มัน จะปิดแล้วหรือเปล่า
ฮะ
จะปิดร้านแล้วหรือเปล่า
จะปิดร้าน เกี่ยวอะไร
เอ้ามันดึกแล้วไง
ถ้าจะปิดร้านเขาดึกแล้วก็เลยแบบว่าให้ไปเลยอยู่เนี่ย
<laughs> ไม่รู้ไง เราเอา
อันนี้เขาให้แบบว่า เขาให้แบบว่าเรากินแล้วก็เก็บไม้ไว้แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจ่ายเงินนะคะ เรากินสองไม้แล้ว แล้วเขาเก็บเงินยังไงเรายังไม่รู้เนาะ เอามาให้เราหนึ่งจานเนี่ยแบบ เรายังไม่ได้สั่งอ่ะ คือเอามาให้เลยอ่ะ คืองงมากๆน้องทิพย์กินไม่ได้นะคะ เราก็กินยั่วน้องทิพย์ไปเลยสิคะ
อืม
กัดฟันมาวันแรก อือหือหิวข้าวตามกินข้าวแต่อีกคนอดไปเลยจ้ากินข้าวไม่ได้กินอะไรไม่ได้สักอย่างใช่ไหม มันก็กินจ้องก็ได้นี่ กินเอ้ยกินนี่
เออ มันมันเกี่ยวกับจานแต่
ข้าวมันไก่น่าทานมากเลย เดี๋ยวขอกินแป๊บนึง เมื่อกี้ ไปเดินถนนคนเดินมีคนบ้าตาม คนบ้าตาม โดนคนบ้าตามนะคะ น่ากลัวมากเลย เกือบจะร้องไห้ คนบ้าน่าจะตามคนบ้า
คนเดียวกันนะ
<laughs> พวกเดียวกัน อืมแต่มีคนทักด้วยนะแล้วก็แบบว่าเขา ถ้าแบบว่าคนที่รู้จักน้องบัวฟองเนี่ยเขาจะทักอยู่ไกลๆอ่ะเป็นเพราะอะไรไม่รู้ เขาไม่มาทักใกล้ๆแล้วก็ไม่มาขอถ่ายรูปด้วยเลย
ไม่กล้า
ไม่กล้า น้องบัวฟองเป็นผู้หญิง น้องบัวฟองแล้วก็น้องหันไปหันไปแล้วก็ เขาก็ขำใส่ยิ้มใส่แค่นี้ อืม มืดเลย <sighs> วันนี้มาขอนอนกับน้องทิพย์ นี่นะคะ เออหน้ามืดๆนะคะทุกคน ก็อ่ะ โอเคปกติคือชอบไปเดินแบบแบบนี้ไหมเดินแบบวันนี้ไหม
ชอบอยู่
ปกติไปไปเดินอยู่ใช่ไหม
ไม่บ่อย
ไม่บ่อยโอ้โห คือร้อนมากเลยนะที่ท่าขี้เหล็กร้อนมากคือแบบ โอ้ ยิ้มสู้กล้อง โอเคนะคะก็ วันนี้เนาะก็แบบว่าพาเดินถนนคนเดินท่าขี้เหล็กนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ คือแบบนิดหน่อย กินของกินอิ่มแล้วก็กลับนะคะตอนนี้ก็จะพักผ่อนกันแล้วง่วงนอน โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ